สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ ยายฉิมมีวิธีช่วยเหลือผู้ที่อาจอยู่ในภาวะหัวใจวายเฉียบพลันมาบอกเล่ากันนะคะ ว่าควรทำอย่างไรนะคะ เจอผู้ที่ป่วยในภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน เราควรจะให้ความช่วยเหลืออย่างไร เมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะ ความเร็วจึงเป็นเหตุสิ่งสำคัญมากนะคะ เราต้องใช้ความเร็ว ชักช้าไม่ได้ ขั้นแรกนะคะ เราต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรือหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ หรือหากสะดวกและโรงพยาบาลอยู่ไม่ไกล สามารถขับรถพาผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ แต่ระหว่างทางก็ให้แจ้งทีมแพทย์ เพื่อเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเมื่อผู้ป่วยไปถึงทันทีนะคะ จะได้ช่วยทันที ระหว่างที่รอตรวจนะคะ รออาการ รอการช่วยเหลือ ระหว่างที่กำลังรอการช่วยเหลือ ควรให้ผู้ป่วยนอนหาย เอียงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง และสังเกตอาการเป็นระยะระยะ หากเริ่มมีอาการหัวใจหยุดเต้นควรรีบทำ ซี พี อาร์ โดยด่วนทันทีนะคะ อันนี้คนที่จะช่วยได้ก็คงต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำ ซี พี อาร์ นะคะ แม้ว่านะคะ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ตับไตจะน่ากลัวมากก็อยู่แล้วก็จริง แต่ถ้าเทียบกับโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เทียบกันไม่ติดนะคะ เพราะระยะเวลาที่แสดงอาการของโรค ส่วนใหญ่คนมักไม่รู้ตัวว่ากำลังเป็นโรคหัวใจอยู่ เลยไม่ทราบว่ากำลังมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ จึงไม่มีการเตรียมตัวอะไรทั้งสิ้น และมีเวลาแค่ไม่กี่นาทีก่อนถึงมือหมอนะคะ ทำให้โอกาสรอดชีวิตจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลันมี มีน้อยมากนะคะ ดังนั้นความเร็วจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ต้องรีบช่วยโดยเร็วเร่งด่วน ทีนี้วิธีสังเกตนะคะ ว่าตัวเราเองหรือคนรอบข้างกำลังอยู่ในภาวะหัวใจวายเฉียบพลันหรือไม่นะคะ เพราะไม่ว่าตัวเราเองหรือใครก็ตามล้วนมีความโรคนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ หลักการจำนะคะ ให้เราทำความเข้าใจไว้ก่อนว่า สังเกตที่ใบหน้านะคะ ดูที่มุมปากข้างใดข้างหนึ่งตกลงมาโดยไม่ทราบสาเหตุ และไม่สามารถบังคับให้มุมปากกลับกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ หรือสังเกตที่แขนว่าไม่สามารถยกแขนขึ้นได้พร้อมกันทั้งสองข้าง หรือไม่สามารถยกแขนข้างใดข้างหนึ่งได้นะคะ แขนมีปัญหา หรือวิธีการพูด วิธีการพูดก็ดูฟังว่าการออกเสียงเปลี่ยนไป จู่ๆเขาเริ่มพูดไม่ชัด พูดติดขัด พูดจายันคาง พูดไม่ชัดไม่คล่องปาก ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็สังเกตที่ลิ้นนะคะ ลิ้นพันกัน ลิ้นคับปากนะคะ ลิ้นอาจจะพลิกหรือบิด โดยที่ร่างกายไม่สามารถบังคับทิศทางของลิ้นได้นะคะ สี่อาการนี้ สี่ทิศทางนี้นะคะ ให้เราสังเกตว่าตกอยู่ในภาวะหัวใจวายเฉียบพลันหรือไม่นะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ